ก็ยังยังใช้ผมต่ออยู่นะครับก็ก็ก็ดีใจที่ยังยังเชื่อมั่นเรานะครับ แล้วก็ตัวใหม่ๆก็ก็ยังจะมีคุยกันอยู่ แต่อาจจะด้วยทางธุรกิจหรืออะไรก็อาจจะยังยังเปิดเผยไม่ได้ครับผมครับ
งานงานช่วงนี้ปีนี้จะมีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างครับพี่โดม
ก็ยังทำเพลงต่อนะครับพี่เพลงทิ้งไม่ได้มันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนตัวผมอะครับก็ก็ยังต้องทำต่อไป แล้วก็มีเรื่องคอนเสิร์ตครับปลายปีที่ที่ที่อยากจะทำคอนเสิร์ตครบรอบ ปีนี้เข้าปีที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ที่ออกออกเทปมาตั้งแต่อัลบั้มแรกจนมาถึงตอนนี้อะครับต้องตอนนั้นเทปอยู่พี่ <laughs> ใช่ครับ แล้วก็เอ่อละครครับผมผู้ใหญ่ก็เริ่มล่ำๆว่าว่าอยากให้ถ่าย ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ปีละเรื่องสองปีเรื่องก็เท่าที่ทำได้
มีการพูดคุยเรื่องละคร
มีการพูดคุยครับ มีการพูดคุย
เป็นจะเจอใครอะไรยังไงไหมครับพี่
อุบไว้ก่อนฮะนะฮะไม่นะเห็นเขาบอกอุบไว้ก่อนก็อุบอุบไว้ก่อนบ้าง
อย่างเรื่องคอนเสิร์ตนี้วางแผนอะไรไปถึงไหน
คือจริงๆผมผมอยากจะทำคอนเสิร์ตที่มันไม่ถึงกับแบบโอ้โหย้อนยุคเรโทรขนาดนั้น คือการเดินทางของเราในเรื่องเพลงเนี่ยมันมีทั้งยุคเก่า ตอนสมัยที่ผมอยู่เด็กๆเลยใช่ไหมฮะจนมายุคกลางที่อยู่อีกค่ายหนึ่งแล้วยุคที่ออกมาทำเอง มันก็มีทั้งเพลงละครเพลงอะไรผมอยาก ให้เหมือนกับทุกๆคนที่ไปดูเนี่ยได้เดินทางไปพร้อมกับโดม ย้อนไม่นะวัยเด็กจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยมันคงไม่ได้เป็นแบบเรโทรย้อนยุค วาร์ปวาร์ปกันซะอย่างเดียวมันคงมีอย่างอื่นด้วย
ใหญ่เลย
คงเป็นคอนเสิร์ตใหญ่อะครับ
งานเพลงก็คือยังทำต่อเนื่อง
พี่โดมครับขอถาม
แต่ก็มีข่าว
ทำพี่ต้องทำ
มีข่าวเรื่องไอโคนิกเนี่ยครับค่ายเพลง
ครับพี่
จะดำเนินต่อไป
ดำเนินแน่นอนต้องกัดฟันลุยกันต่อไป
ลือว่าจะปิด
ไม่ปิดครับ ปิดไม่ได้
รู้สึกยังไงกับข่าว
คือหลาย ๆ คนพี่นักข่าวหลายคนเนี่ยมาถามผมเรื่องนี้เหมือนกัน ผมบอกพี่จริง ๆอ่ะก่อนเปิดอ่ะรู้อยู่แล้วมันไม่ได้เงินหรอก เพราะว่าเนาะธุรกิจเพลงอืมถูกพี่คือเรามีฝันเราก็อยากทำแต่อย่างน้อยก็แอบแอบหวังอะว่ามันจะขาดทุนให้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เราทำด้วยใจรัก
แต่ท้ายสุดแล้วมันก็เป็นไปได้ยากนะเวลานี้
ขาดทุนเยอะไหมครับ
<laughs> คุณแม่ก็มองหน้าอยู่ทุกเดือนเลยครับตอนนี้ <laughs> แอบมองอยู่ตลอด แต่ว่า ก็มันไม่ใช่ปัญหาของไอคอนิกอย่างเดียว ผมว่ามันเป็นปัญหาวงการเพลงจริงๆต้องบอกทั้งโลกนะ โดยเฉพาะเมืองไทย อย่างฝรั่งเนี่ยเขาอาจจะยัง เอ่อถึงแม้ขาดทุนแต่ว่าขาดทุนในในในกำไรที่มันเยอะอะแต่ว่าของเรานี่มันโอ้โหมันกลายเป็นของที่เริ่มไม่มีมูลค่าเข้าไปทุกทีนึง
พี่โดมท้อไหม
ไม่ท้อนะฮะ ไม่ท้อ
ศิลปินในค่ายเขาหวั่นๆไหม
คือทุกคนอยู่อยู่ด้วยใจกันหมดเลยครับเพราะว่าก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าออกจากที่นี่ก็จะไปต่อกันที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ประสบปัญหาใกล้ๆกันหมด
อืม
ส่วนตัวมองวิธีการแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ยังไงอะครับ
คือเรื่องนี้เกิดมาสิบปีนะพี่ตั้งแต่ผมอยู่ค่ายใหญ่ค่ายเก่า ทุกคนแบบผู้ใหญ่ต่างๆก็พยายามแก้ปัญหาว่าเฮ้ยทำแบบนี้ดูไหมเพลงไม่มีมูลค่าแล้ว แต่ว่าตัวตัวศิลปินอาจจะไปขายโชว์ไปรับพรีเซนเตอร์
ใช้ช่องทางใหม่
ใช้ช่องทางใหม่ๆ ให้หลังมาสิบปี ก็ยังวนกับการแก้ปัญหาอยู่ครับ มันยังแก้ไม่ได้ ผมมองว่าเราไม่ได้ขายของที่มันมีมูลค่าในตัวมันเองแล้ว
คุณแม่ติงเยอะไหมครับเห็นบอกคุณแม่ดูจะหวั่น
คืออืมคือคุณแม่เขารู้สึกว่าคือแม่รู้สึกว่ารู้สึกว่าเสียเวลาเพราะคุณแม่เขาไม่ได้มองว่ารักแบบอินเพลงอะไรเหมือนที่เราเป็นนะฮะแต่ในขณะที่ผมอยู่กับมันแล้วผมมีความสุขผมนั่งในห้องอัดผมทำเพลง
เหมือนแบบมีคำมั่นสัญญาว่าคุณแม่อาจจะ
mix เพลงเราเราเกิดมาจากตรงนี้อะฮะเราเกิดในยุคที่ทุกคนแบบผูกพันกับมันแล้วผมก็ยังเชื่อเพราะผมรู้สึกว่าเพลงขายไม่ได้แต่คนฟังไม่ได้น้อยลงเลยน้องๆรุ่นใหม่ก็ยังเข้าห้องซ้อมอยากเป็นนักดนตรีกันอยู่เพลงยังสามารถที่ทำให้เราร้องไห้ทำให้เราดีใจทำให้เราเต้นได้แสดงว่าเพลงยังมีความรู้ส่งผลต่อความรู้สึกคนอยู่แต่ว่ามันมันไม่มีมูลค่า
ด้วยความที่พี่โดมต้องแบกภาระตรงเนี้ยพี่โดมตั้งเป้าไหมว่าแบบอีกสักกี่ปีเราถึงแบบถอดใจแล้วเราไม่ไหว
ครับ ตรงนี้สิครับก็เป็นคำถามเหมือนกันเพราะผมเชื่อว่ามันก็ไม่มีใครที่จะทำอะไรลากไปได้ตลอดถูกต้อง
ใช่ไหมมันเราจะหนักเราไง
ถูกต้องครับพี่แล้วก็คือตอนนี้ผมว่าทำทุกอย่างให้มันรัดกุมสุดๆอะไรที่เหมือนแบบเป็นการหว่านไปแบบเหมือนโยนหินถามทางเราไม่ทำทำเฉพาะสิ่งที่ชัวร์จริงๆแล้วก็ใช้เงินอย่างประหยัดนะครับพูดง่ายๆในในในเรื่องของเพลงนะครับ
จะไม่มี จะไม่มี moment ที่คุณแม่สั่งให้เลิกทำอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
โหจริงๆ moment นั้นเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วแล้วครับเกิดมาก็ก็ถามมาตลอดแหละว่าเอ๊ยยังไงดีจริงๆว่าเงินจำนวนขนาดนี้เนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหมันสามารถต่อยอดได้เยอะคือค่ายเพลงเนี่ยบอกเลยว่าปีนึงอ่ะใช้เงินเป็นสิบล้านครับในการทำนี่คือค่ายอินดี้นะฮะเราไม่พูดถึงค่ายใหญ่นี่ขนาดผมค่ายเล็กๆก็ยังกระทบอย่างเงี้ยแล้วค่ายใหญ่ๆโอ้โหแบบหนักหนา
ท่านท่านมีพูด เริ่ม plan อะไรที่แบบว่า support อาจจะมีธุรกิจของเราที่แบบวันหนึ่งเราอาจจะได้ไม่ได้ทำ
อืม คือคือคุณแม่เองเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องอสังหาอยู่แล้วทุกวันนี้คือถึงแม้เหมือนแกไม่ได้ทำงานเต็มตัวเนี่ยแกแกจะชอบขับรถดูที่แล้วก็ซื้อที่มาใช่ครับซื้อมาขายไปหรือว่าบางทีพัฒนาที่ดินเนี่ยตรงนี้ก็เป็นรายได้จริงๆแอบเป็นรายได้หลักเหมือนกันนะที่คุณแม่เขาทำอยู่
พี่โดมเคยบอก เราจะมาทำร่วมกับ
ซึ่งแกก็ยังแบบเนี้ยอยากก็อยากทำครับคือแกก็มีสบประมาทผมพอสมควรมาเห็นไหมเนี่ยทำนี่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยแป๊บๆได้มากกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจเรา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 มองทุกอย่างออกหมดอะเพียงแต่ว่าเราก็แอบดื้อแล้วเราก็ยังรักตรงนี้ผมรู้สึกว่าเอาถ้าเราไม่ทำตรงนี้แล้วยังไงอย่างน้อยก็ทำให้ตัวเองวงมัมมี่แดดดี้ทุกวันนี้เดือนนึงมีงานเป็นสิบงานเลยฮะเพลง YouTube ตั้งห้าหกสิบล้านวิวถ้าเราไม่ไม่ไม่เปิดอยู่แล้วน้องจะไปอยู่ยังไงอะก็ยังอยู่กันเมทัลแน่นอนก็ถือว่าเป็นคนรู้ใจเราน้องยังอยู่ยังอยู่ข้างๆกันก็อย่างน้อยก็ปิดปิดไม่ได้อะมันก็ยังต้อง support ในสิ่งที่มันต้องต้องเปิดอยู่
โอกาสที่แบบค่ายใหญ่เขาจะเรียกเราไปร่วมงานเป็น
จริงๆแอบแบบลุ้นมากเพราะว่ามันมีเมืองนอกมาติดต่อสองสามรอบแล้วครับใช่ใช่
อ๋อ แล้วเราดีลกันไว้
คือคืออย่างที่บอกว่างานเราถึงแม้ไม่ได้เยอะหมายถึงว่าตัวเพลงคอนเทนต์เราไม่ได้มีแบบเป็นพันคอนเทนต์เป็นหลายร้อยคอนเทนต์แต่ว่าหลายๆหลายๆเพลงที่เรามีเนี่ยเรามีเพลงประมาณร่วมร้อยคอนเทนต์ที่มันมีอยู่ในค่ายเนี่ยเราเน้นหมดเลยพี่มิวสิกวิดีโอทุกตัวที่ทำเนี่ยเรียกว่าไปเปิดก็ไม่เขินอ่ะเพราะฉะนั้นก็เออมีคนเริ่มมาแบบถามเริ่มมารู้สึกว่าเพราะ Southeast Asia เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฝรั่งสนใจนะครับเพราะจะมีอาเซียนด้วยแล้วก็อย่างเมืองจีนเองเนี่ยอาจจะใหญ่เกินจนเขาแบบลงทุนลำบากอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ทราบ
ก็เรียกว่ามีโอกาส ต่อยอด
แต่มันก็ยากพี่การที่ใครจะมาลงทุนในในแบบนี้แล้วแบบจะปิดได้จริงๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
คือยังไม่มีการพูดคุยจริงจัง
คุยครับคุยไปหลายรอบแล้วฮะเขามาคุยที่บริษัทอะไรเงี้ยครับ
ติดปัญหาอะไรครับทำไมพี่โดมถึงไม่
คือพวกนี้บางทีเขาก็ แย่ๆด้วยแหละเขาก็เหมือนกับยังไม่ได้สรุปอยากลองว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากรู้ข้อมูลของเราเหมือนกัน
พี่
ครับ
พี่โดมครับมีคนแอบสังเกตว่ายอด follow ใน
ครับ
ไอ จี เราลดลงบอกว่าเป็น
โอ้ยลดลงเยอะมากเลยฮะ
อ๋อพี่โดมก็รู้สึกใช่ไหมครับ
รู้ครับลดลงเป็นแสนเลยอ่ะของผมใช่ครับ
มันเกี่ยวกับตอนอัพเครื่องด้วยป่ะบางเพราะว่าเป็นหลายคนนะ
คือเขา คือไอใช่ไอจีเขาเขาเคลียร์สแปมวันก่อนก็มีพี่นักข่าวมาถามเหมือนกันว่าเฮ้ยเนี่ยมีคนบอกว่าซื้อยอดไอจีบอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่เคยเสียเงินกับไอจีเลยครับมีแต่ว่าคนอื่นต้องมาจ้างผมลง
หรือเป็นระบบของ อ๋อ
product ให้เขาอะใช่อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวเราซีเรียสกับยอดที่มันลดลงไหมครับ
ไม่หรอกครับ ไอ จี มันก็แหมมันเป็นของวันแรกเราเล่นก็มีแค่ไม่กี่ร้อยคนใช่ไหมฮะมันเป็นสิ่งที่เชื่อมเรากับแฟนๆมากกว่าลดไปหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกครับไม่ได้อะไร
แต่คนก็มองว่าบางทีมันมันเป็นตัววัด
อายุผมเกินสิบสามแล้วด้วยพี่ยังไงคงคงไม่ลบของผม
แต่บางคนมองว่าเป็นตัววัดความนิยมอะไรของเราอะไรเงี้ยความ
เดี๋ยวนี้เขาก็วัดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวนี้สมัครงานยังต้องดู Facebook เลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันก็สำคัญแล้วอ่ะครับ
แต่พอเราลดลงอย่างนี้อาจจะแบบคนมอง
ก็ ครับรักกันนะครับยังยัง love กันอยู่นะฮะ
เออวันเด็กเป็นไงคะพาเด็กไปเที่ยวหัวหิน
อ่า
พาเด็กไปเที่ยวหัวหินวันเด็ก
เฮ้ย
ก็ดีฮะคือจริงๆนัดกันว่าจะไปเที่ยวสวนน้ำอันนี้ครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับแต่ว่าก็มีไปสวดมนต์ไปอะไรแทนก็ไม่เที่ยวตอนนี้เสาร์อาทิตย์นี้ว่างพอดีก็เลยไปเล่นสวนน้ำกันเต็มที่
ใครเป็นคนอยากไปครับ
ก็เด็กหญิงเนี่ยแหละฮะ
เด็กหญิงในห้างเป็นไงคะเขาสนุกสนานไหมคะทริป
<laughs> ครับ ผมมันมากฮะแต่คนนี้ไม่ไม่เด็กแล้วก็ปวดหลังมากเลยนะตอนนี้
โดมแก่แล้ว
<laughs> ใช่ <laughs> ครับ
มีความพิเศษอะไรไหมครับทริปที่ไปอันนี้
ครับ
มีของให้ของขวัญวันเด็กไหมมีไหม
โอ้ไม่มีพี่ <laughs> ครับผมขนาดนั้นครับ
โอเคค่ะพี่โดมขอบ
ครับ ขอบคุณมากครับ
พี่โดมขอสกู๊ปหน่อยนะคะ
ได้